ธรรมดาชิวๆ
ธรรมดานะคะเรียนอยากทราบนะคะเรื่องที่ว่าคุณพี่ศรีสุวรรณไปร้องกกตนะคะเรื่องพรรคก้าวไกลอ่ะ
ครับ ครับ
เวลาไปหาเสียงอ่ะเอาสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรต่อมีอะไรมันเป็นจริงเท็จยังไงพี่ศรีสุวรรณให้ความรู้เซ
ไม่มันเป็นพี่อาจารย์ยิ่งศักดิ์เรื่องนี้มันเป็นข้อห้ามของกกตเขาห้ามทุกพรรคการเมืองห้ามนักการเมืองทุกคน
ค่ะ
ว่าเวลาไปหาเสียงคุณจะหาเสียงอะไรก็ได้แต่ว่าอย่าดึงสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้ง แต่ว่ามันก็มีนักการเมืองหลายพรรคนะครับไม่ใช่เฉพาะพรรคสีส้มที่ผมเพิ่งไปร้องเมื่อวันสองวันนะก่อนหน้านี้ก็มีรทสช.ก็ไปปราศัยแถวโคราชผมก็ไปร้องที่กกต.ว่าเอ๊ะแบบนี้ถือว่าเป็นการ ฝ่าฝืนกฎระเบียบของกกต.หรือเปล่าเพราะไปดึงสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างนี้เป็นต้นครับ
ค่ะคุณพี่ศรีสุวรรณคะที่คุณพี่ออกมาทำหน้าที่แบบนี้บางคนเขาก็บอกว่าโอ๊ยศรีสุวรรณเนี่ยหาเสียงหาแสงหาเงินอยากเด่นอยากดังอย่างนั้นอย่างนี้คุณพี่ศรีสุวรรณคิดยังไงคะ
จริงๆผมทำอย่างนี้มาเป็น10 ปีแล้วนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ค่ะ
ถ้าใครจะได้ติดตามงานของผมหรือว่าติดตามทางสื่อสารมวลชนหรือโซเชียลมีเดียเนี่ย จะเห็นปรากฏการทำงานของศรีสุวรรณฟ้องคดีบ้างฟ้องคดีช่วยชาวบ้านเนี่ยนะฮะหรือแม้แต่การร้องเรียนข้าราชการระดับสูงนักการเมืองมาโดยตลอดเป็น10 ปีนะครับจะอ้างว่าเป็นการหิวแสงหรือเปล่าผมว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจกันของพี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนเขาก็จำเป็นที่จะต้องมารายงานข่าวก็เป็นเรื่องธรรมดาใครที่ชอบตำหนิว่าศรีสุวรรณชอบหิวแสงเนี่ยคนคนนั้นผมว่าจิตไม่ปกติหรอกอาจจะอิจฉาริษยาตาร้อนศรีสุวรรณเพราะมันทำไม่ได้อย่างคนชื่อศรีสุวรรณไง
แล้วศรีสุวรรณไม่มีอะไรจะทำเรื่องไงคะวันๆช่วยได้ไปส่องแล้วก็ช่วยได้ไปฟ้องเรื่องของชาวบ้านเขา
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ มันมีแรงเสียดทานนะฮะเพราะว่าไปเตะตาปลาไปกระทบต่อผลประโยชน์ของข้าราชการบ้างนักการเมืองบ้างมาโดยตลอด แน่นอนฮะ FC ของนักการเมือง FC ของพรรคการเมืองไม่ชอบศรีสุวรรณหรอกนะฮะทุกคนอาจจะตำหนิด่าหรือนักการเมืองอาจจะถึงขั้น เขาเรียกอะไรส่งคนมาลงไม้ลงมือก็ได้
เป็นไปได้เหรอคะ
งั้นมันเป็นความเสี่ยงไงงั้นมันไม่ใช่เรื่องสนุก
ค่ะแล้ว
แต่สิ่งที่ผมมาทำเนี่ยเพราะผมเห็นว่าผมเองก็เรียนมาหลายปริญญาผมเองก็มีความรู้พอสมควร
ค่ะ
ก็ทำไมไม่มาช่วยเหลือสังคมในทางที่เราอาจจะถนัดหรือชอบบ้างล่ะ
คุณพี่ศรีสุวรรณคะคุณพี่ฟ้องได้ทุกพรรคจริงไหมคะหรือว่าเลือกปฏิบัติตาเล็กตาใหญ่คะ
คงจะบอกว่าเลือกปฏิบัติคงไม่ใช่ถ้าไปตรวจสอบ ประวัติของการร้องเรียนของผมเนี่ยนะย้อนหลังเนี่ยกด Google ก็ได้นะฮะศรีสุวรรณร้องเรียนใครบ้างเนี่ยนะฮะพรรคการเมืองไหนบ้างเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นตับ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 เป็นหมื่นเป็นแสนโพสต์ข้อความนะครับมีทั้งฝ่ายค้านมีทั้งฝ่ายรัฐบาลนะครับแต่แน่นอนฮะเวลาไปร้องเรียนฝ่ายค้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
FC ฝ่ายค้านนะครับเขาก็จะตำหนิติเตียนหรือมาถล่มผมใน Facebook ของผมเวลาไปร้องรัฐบาลพวกฝ่าย FC รัฐบาลก็จะมาถล่มผม นะฮะตำหนิผมใน Facebook เต็มไปหมดแต่ผมไม่ถือสา
ตาย ค่ะ
ไม่ถือสาเลยคุณอยากจะถล่มผมอยากจะตำหนิผมเรื่องของคุณเพราะว่าผมไม่ได้ไปอ่าน